วันนี้กินยำแหนมอืมอร่อย
ยำแหนมอืม
แซ่บแซ่บโอ้และเผ็ดเผ็ดเผ็ดมากยำยำยำอืม
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ เรามาเตรียมทำข้าวทอดกันนะคะนี่ค่ะ เราจะมีข้าวที่เราหุงสุกแล้วนะคะ แล้วก็หมูสับค่ะ แล้วก็พริกแกงแดงนะคะ แล้วก็นี่เป็นผงปรุงรสนะคะ เราจะใส่ลงไปเลยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะตามมาด้วยน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ นิดเดียวค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะมานี่ค่ะ ตอกไข่ใส่หนึ่งฟองนะคะทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะทุกคน เห็นไหมนี่ส่วนผสมนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าเข้าไปให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะคลุกเข้าเข้าไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราพอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเราก็จะนำมาปั้นแบบนี้นะคะ ปั้นๆแบบนี้ไว้ค่ะ ไว้ทอดค่ะ ก่อนจะไปทอดเราก็จะต้องเอ่อใส่ เขาเรียกว่าเกล็ดขนมปังใช่ไหมคะ เกล็ดขนมปังค่ะ จะได้กรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปั้นไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เห็นไหม นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เป็นไง ดูง่ายไหมคะ สำหรับข้าวทอดของน้องปุ้ยต่อไปเราก็จะใส่นี่ค่ะ เกล็ดขนมปังลงไปเลยเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะ ปุ้ยก็ซื้อมาจากร้านเอเชียช็อปเหมือนกันนะคะ อันนี้ หาซื้อได้ค่ะ ตามร้านเอเชียช็อปค่ะ ก็มีแล้วแต่ยี่ห้อไหน แล้วแต่ใครจะใช้ยี่ห้อไหนนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาเตรียมน้ำมันกันเลยนะคะ ไว้ทอดกันเลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมนี่ค่ะ เสร็จ ไปนะคะ ใส่เกล็ดขนมปังแล้วเราก็จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อ กลับไปกลับมาให้มัน เอ่อ ครบทุกส่วนนะคะ ไม่ได้ เอ่อ กลิ้งไปกลิ้งมาประมาณนั้นนะคะ เราก็จะ นี่ค่ะ เราก็จะเริ่มทอดกันแล้วนะคะ ปกติเขาก็ใช้น้ำมันเยอะค่ะ แต่ว่าปุยก็ใช้แค่นี้ใช้กลับเอานะคะ เพราะว่าเราเป็นกระทะที่แบน แล้วก็ เอ่อ เราก็เลยใช้น้ำมันแค่นี้ค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ มาทอดกันนะคะ วันนี้ก็ได้ข้าวก็หุงแค่ เอ่อ แค่เขาเรียกว่าอะไร แค่ที่ตักที่ตวงของที่มากับข้าวนะคะ ที่มากับหม้อข้าวนะ แค่นั้นละค่ะ ก็ได้อยู่ประมาณกี่ลูกนี่เดี๋ยวลองมานับดูกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้หกแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับข้างเอานะคะ กลับไปกลับมาอยู่นี่ค่ะ จนกว่าจะเหลืองกรอบหรือว่าเหลืองสุก หรือว่าสุกแล้ว หรือว่าข้างในหมูของเราที่เราใส่ลงไปนั้นสุกไหมนะคะ ก็กะประมาณเอาค่ะ ไม่ ไม่มีนาทีที่แน่นอนนะคะทุกคน แต่ว่าการทำ เอ่อ ข้าวทอดของคุณปุยนี่ก็จะเป็นง่ายๆค่ะ แบบนี้ค่ะ ใครจะไม่ใส่หมูก็ได้นะคะ ก็ใส่แต่ ข้าวไข่แล้วก็ไอ้พริกแดงอะค่ะ ก็ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการกลับข้างค่ะ กลับด้านนะคะ เอาข้างล่างขึ้นนะคะ นี่ ทำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ บางคนก็อาจจะเบื่อนะคะ แต่ว่าพวกนี้ทำของพวกนี้มันต้องใจเย็นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่เหมือนที่เราไปซื้อเขานะคะ <laughs> แป๊บเดียวเราก็ได้กินเลยค่ะ แต่นี้ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะ ทำกับข้าวปุ้ยก็ทำได้อยู่ค่ะ แต่ว่าไอ้ที่เป็นพวกขนมนมเนยปุ้ยก็ไม่ค่อยใจเย็นเท่าไหร่ค่ะ อยากให้มันสุกแล้วอยากให้มันได้กินเลย แต่ว่าอันนี้ก็มีสมาธิพอสมควรค่ะ ในการทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบทำกับข้าวค่ะ ยิ่งถ้ามีคนกินนี่ก็ยิ่งชอบทำค่ะ แต่บางครั้งก็เป็นโรคเขาเรียกว่าอะไรล่ะ โรคเหนื่อย โรคขี้เกียจเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ บางทีไม่อยากกินอะไร ไม่อยากทำค่ะ แต่ว่าอยากจะกิน แต่ว่าก็มันก็ถ้าเกิดเราจะกินอาหารไทยมันก็หากินไม่ได้นะคะ ที่แบบรสชาติที่เราต้องการก็คือทุกอย่างเราต้องทำเองหมดนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วน้ำมันที่เหลือค่ะ ปุ้ยก็จะเอาพริกลงไปใส่นะคะ แต่ว่าปิดปิดเตาแล้วนะคะ แล้วก็จะได้พริกนี่ค่ะ พริกทอดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม พริกทอดของน้องปุ้ยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เป็นเครื่องที่จะเตรียมไว้สำหรับยำนะคะ ยำแหนมนะคะ หรือว่าแหนมคลุกนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องมีหลายอย่างค่ะ ดูเอานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นพระเอกของเราค่ะ แหนมค่ะ แหนมที่ปุ้ยทำเองนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะทุกคน เมื่อเช้าเราทอดข้าวทอดแล้วนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยข้าวทอดก็จะอยู่ในประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็นี่ค่ะ แหนมของเราที่ทำไว้นะคะ เราก็จะมาวันนี้ทำแหนมคลุกกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นี่ค่ะ เอาแหนมลงไปเลยนะ เราก็จะบี้บี้แหนมออกนะคะขอชิมก่อนนะคะว่าเป็นรสชาติเปรี้ยวโอเคแล้วค่ะ แต่ว่าสำหรับปุ้ยปุ้ยเป็นคนกินเปรี้ยวนะคะ เริ่มแรกก็นี่ค่ะ ใส่มะนาวลงไปเลยนะคะ มะนาวจะได้เข้ากับแหนมแหนมของการคลุกแหนมก็จะเป็นแหนมดิบนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใส่มะนาวลงไปนะ คน ค่ะเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ หลังจากเติมมะนาวแล้ว คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่ข้าวทอดลงไปเลยนะคะ ตามใจนะคะ ใส่เยอะใส่น้อย ทำเยอะได้เราเก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้นะคะ อาจจะ จืดแล้วเราก็เติมใหม่ได้ ยังไม่ได้ชิมข้าวทอด ข้าวทอดก็โอเคค่ะ ใส่พริกลงไปเลยนะ พริกทอดค่ะ แล้วก็ใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ถั่วลิสงค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราจัดใส่จานนะคะ ใส่จานหรือใส่ถาดของเรานั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นผักกาดแก้วค่ะ แล้วนี่ก็เป็นยำแหนมของเราโรยด้วยถั่วลิสงเข้าไปอีกนะคะ มาค่ะมากินยำแหนมด้วยกันนะคะทุกคน คลิปนี้ครูปุ้ยก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนมาค่ะ มากินยำแหนมกันนะคะ ยำแหนมหรือแหนมคลุกนั่นเองคำโตๆค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน